คุณเคยไว้ใจคนผิดไหม เคยเชื่อสุดใจว่าคนนี้ไม่มีวันทรยศเราแน่ และสุดท้ายเจ็บลึกที่สุด เพราะถูกหักหลังจากคนใกล้ตัวที่สุด วันนี้เราจะไปดูบทเรียนโหดแต่จริงจากเตียวหุย ขุนพลผู้กล้าหาญ แต่ชีวิตของเขาจบสิ้น เพราะขาดวินัยในการปกครองคนและใช้อำนาจผิดทาง ยินดีต้อนรับสู่กลยุทธ์วิถีเต๋า EP 14 เตียวหุยขาดวินัยถูกลอบสังหารโดยคนใกล้ตัว ฟังให้จบคุณจะได้รู้วิธีไม่ให้ทีมคุณฆ่าคุณเอง หลังเล่าปี่สิ้นชีวิตเตียวหุยหัวใจแตกสลาย เขาไม่ได้แค่เสียพี่ใหญ่ แต่ยังเสียกวนอูน้องชายร่วมสาบานที่ถูกซุนกวนฆ่าตายอย่างอัปยศ ไฟแค้นเผาอกเตียวหุยจนมืดบอด เตียวหุยประกาศกร้าว ข้าจะยกทัพล้างแผ่นดินง่อก๊กให้เกลี้ยง ซุนกวนต้องชดใช้เลือดของกวนอูด้วยเลือดของมัน ขงเบ้งเตือนเขาด้วยเสียงเย็น แค้นต้องชำระด้วยแผนไม่ใช่อารมณ์ ทัพง่อก๊กยังแข็งแกร่ง ยุทธศาสตร์ยังไม่พร้อม ถ้าเจ้าบุกตอนนี้เจ้าจะพังทั้งตัวและพังทั้งแผน แต่เตียวหุยเลือดร้อนเกินควบคุม เขาไม่ฟังใครอีกแล้วใจเขาเต็มไปด้วยแค้นไม่ใช่แผน ที่เลวร้ายยิ่งกว่า เตียวหุยเริ่มลงโทษทหารตัวเองแบบไร้เหตุผล เขาเฆี่ยนตีประหารทหารที่แค่พูดผิดทำผิดเล็กน้อย เขาหาว่าพวกเขาขลาดเขลาไม่พร้อมรบ ทุกเช้าในค่ายเต็มไปด้วยเสียงโทษประหารเสียงร้องไห้ ทหารใต้บัญชาไม่ศรัทธาแล้ว พวกเขาแค่หวาดกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ จนกระทั่ง สองพี่น้องทหารคนสนิทจางต้าฟานเชา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยภักดีสุดหัวใจ หลังถูกเตียวหุยเฆี่ยนประจานลงโทษอย่างโหดร้าย สุดท้ายพวกเขาตัดสินใจว่า อยู่ไปก็ตายฟรีฆ่าเขาก่อนแล้วเราจะรอด กลางดึกคืนหนึ่งขณะเตียวหุยนั่งดื่มเหล้าคนเดียวในกระโจม มีดสองเล่มแทงทะลุหลังเตียวหุยอย่างเฉียบขาด เตียวหุยขุนพลผู้กล้าเสียชีวิตด้วยน้ำมือคนใกล้ตัว ศีรษะของเขาถูกส่งไปให้ซุนกวน เพื่อขออภัยและขอชีวิต ขงเบ้งถึงกับส่ายหน้า เตียวหุยแม้กล้าแต่ไร้วินัยในการปกครอง จบชีวิตตัวเองด้วยมือของคนที่เขาควรดูแล ถ้าคุณใช้อารมณ์แทนแผน คุณจะพังเอง ถ้าคุณใช้อำนาจแทนศรัทธา คนใกล้ตัวจะกลายเป็นศัตรู บทเรียน3ข้อจากเตียวหุย กลยุทธ์ที่พลาดเพราะใจตัวเอง 1. ขาดวินัย พังทั้งทีมเสียชีวิตเอง เตียวหุยไม่ฟังคำเตือนของขงเบ้งปล่อยให้อารมณ์นำการตัดสินใจ เขาไม่ควบคุมตัวเองไม่ควบคุมทหารกลายเป็นแม่ทัพไร้แผนไร้ทีมเวิร์ก บทเรียน ในทีมจริงวันนี้ หัวหน้าที่ใจร้อน เปลี่ยนใจง่าย ไม่ทำตามแผน จะทำให้ทั้งทีมเสียระบบ จนสุดท้ายพังทั้งเป้าหมาย พังทั้งความน่าเชื่อถือของตัวเอง 2. อารมณ์รุนแรง ทำลายความไว้ใจของคนใกล้ตัว เตียวหุยใช้โทษประหารดูด่าแรงลงโทษเกินเหตุ แม้แต่คนที่เคยภักดีก็หวาดกลัว ไม่กล้าใกล้จนสุดท้ายคิดทรยศ บทเรียน หัวหน้าที่สื่อสารด้วยอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล จะทำให้ลูกทีมไม่กล้าเสนอไอเดีย ไม่กล้าบอกปัญหา ไม่กล้าอยู่ใกล้ ความไว้ใจหาย ความพังมา 3. ปกครองด้วยความกลัว ไม่มีใครจงรักภักดีจริง เตียวหุยสร้างระบบที่คนกลัวจะถูกลงโทษมากกว่ากลัวศัตรู สุดท้ายคนเหล่านั้นไม่สู้เพื่อเขาแต่แค่สู้เพื่อให้ตัวเองรอด เมื่อเจอโอกาสรอดหักหลังทันที บทเรียน ทีมที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัวคือทีมที่รอวันแตก ความจงรักภักดีที่แท้จริงต้องเกิดจากศรัทธาไม่ใช่ความหวาดกลัว บทสรุปเด็ดชัดเจน ทีมจะแข็งแกร่งแค่ไหน ถ้าหัวหน้าขาดวินัยเรื่องคน ทีมแตกตัวเองตาย คุณสร้างทีมด้วยความไว้ใจหรือความกลัว เพราะเตียวหุยพิสูจน์ให้เห็นแล้ว ความกลัวคุมคนได้แค่ชั่วคราว แต่สุดท้ายกลัวไปกลัวมา หัวหน้าตายก่อน กลยุทธ์ที่ถูกต้องคือผู้นำต้องสร้างความไว้ใจมากกว่าความกลัว ความกลัวทำให้คนเชื่อฟังเฉพาะตอนที่เราอยู่ตรงนั้น แต่ความไว้ใจทำให้คนเชื่อมั่นแม้ตอนที่เราไม่อยู่ตรงนั้น 3 ขั้นตอนสร้างผู้นำที่ทีมไว้ใจ 1. สื่อสารเปิดใจฟังเสียงทีมไม่ใช่สั่งอย่างเดียว เตียวหุยพลาดตรงนี้เขาพูดอย่างเดียว ไม่ฟังใครเลย บทเรียน ผู้นำที่ทีมไว้ใจพูดน้อย ฟังมาก ฟังทั้งข้อดีข้อเสียฟังแม้เสียงค้าน เพราะคนจะไว้ใจเราก็ต่อเมื่อเขารู้ว่าเสียงเขามีค่า เปิดประชุมทีไรถามก่อนพูดเสมอ วันนี้ทีมเราคิดยังไงบ้าง 2. ลงโทษอย่างมีหลักการไม่ใช่อารมณ์ เตียวหุยลงโทษเพราะโกรธไม่ใช่เพราะผิดจริง บทเรียน ถ้าจะลงโทษทีมต้องบอกเสมอว่าผิดเพราะอะไรผิดแค่ไหนโทษเท่าไหร่ คนจะยอมรับโทษถ้าเขาเห็นว่ายุติธรรมไม่ใช่อารมณ์ ตั้งกฎลงโทษที่ชัดเจนไว้ล่วงหน้าแล้วทำตามกฎนั้นแม้เป็นคนสนิท 3. ให้เกียรติให้โอกาสทีมแสดงฝีมือ เตียวหุยไม่เชื่อใจทีมคุมเองหมดทีมอึดอัดไม่กล้าคิดเอง บทเรียน ทีมไว้ใจเราเมื่อเรากล้าปล่อยมือให้เขาทำเองบ้าง ให้โอกาสเขาคิด เขานำแม้บางครั้งเขาอาจพลาดเพราะนั่นคือการโต มอบโปรเจกต์เล็กๆให้ทีมรับผิดชอบเต็มตัวแล้วหนุนหลังไม่จุ้น นักกลยุทธ์ตัวจริง คือคนที่สร้างความไว้ใจยาวนาน ไม่ใช่แค่ความกลัวระยะสั้น คนกลัวเราจะเชื่อฟังแค่วันนี้ แต่คนไว้ใจเราจะเดินเคียงข้างไปตลอดชีวิต ตอนนี้คุณมีนิสัยเตียวหุยแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า อย่าเพิ่งรีบตอบว่าไม่มี ลองถามตัวเองช้าๆแบบนี้ คุณสื่อสารกับทีมด้วยใจหรือด้วยอารมณ์ เวลาทีมทำช้าหรือผิดแผน คุณพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งหรือเหวี่ยงใส่ เวลาทีมพลาดคุณแก้ด้วยเหตุผลหรือแก้ด้วยโทสะ คุณถามว่าเกิดอะไรขึ้น หรือคุณฟาดว่าทำไมโง่ขนาดนี้ คนรอบตัวคุณไว้ใจคุณจริงหรือแค่กลัวคุณ เขาคุยกับคุณเพราะเชื่อใจหรือเพราะกลัวจะโดนดุ เขาเสนอไอเดียใหม่ๆได้เต็มที่หรือแค่ทำตามคำสั่งอย่างเดียว จำไว้ ความกลัวซื้อใจได้แค่ชั่วคราว แต่ความไว้ใจสร้างทีมระยะยาว คนกลัวคุณอยู่เพราะจำใจ คนไว้ใจคุณอยู่เพราะเต็มใจ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นผู้นำที่คนกล้าเดินตามด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว เริ่มจากสำรวจนิสัยตัวเองก่อนเลย เปลี่ยนวันนี้ยังไม่สาย ใช้จริง 3 ข้อใช้ได้ทันทีไม่ต้องรอ 1. โปรเจกต์ใหญ่ งานทีม ก่อนเริ่มเปิดประชุมพูดคุยเช็คใจทีมก่อนเช็คแผน เริ่มประชุมด้วยคำถามง่ายๆ ทุกคนโอเคไหม มีอะไรที่กังวลไหม ให้ทีมพูดก่อนผู้นำพูดทีหลัง ฟังมากกว่าสั่ง ทีมที่รู้ว่าหัวหน้าฟังเราจะทำงานเต็มใจ ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่ง 2. ธุรกิจ องค์กรร้านค้า วาง Rule of Fairness ลงโทษ ชมเชยอย่างยุติธรรม ประกาศกฎชัดเจนตั้งแต่ต้นอะไรผิดโทษอะไรอะไรดีได้รางวัลอะไร เวลามีปัญหาใช้กฎไม่ใช้อารมณ์ ทีมจะเคารพระบบไม่ใช่แค่กลัวคนความยุติธรรมสร้างความมั่นใจ 3. การลงทุนร่วม หุ้นส่วนเพื่อนร่วมธุรกิจ ศึกษานิสัยหุ้นส่วน ไม่เลือกคนเก่งที่อารมณ์ร้อน ก่อนร่วมมือคุยกันเรื่องวิธีจัดการเวลามีปัญหา ดูพฤติกรรมเวลาเขาเจอสถานการณ์กดดัน ใจเย็นจริงหรือปริกง่าย หุ้นส่วนที่ใจนิ่งสื่อสารดี ธุรกิจยั่งยืนกว่าเก่งแต่ขาดวินัย สูตรผู้นำไว้ใจได้ ฟังให้มาก สั่งให้น้อยใช้กฎไม่ใช่อารมณ์ทีมแข็งแกร่งระยะยาว เตียวหุยแพ้เพราะใจร้อนกว่ากลยุทธ์ คุณจะชนะถ้าใจเย็นกว่าอารมณ์ วันนี้คุณได้บทเรียนที่เตียวหุยต้องจ่ายด้วยชีวิต อย่าปล่อยให้ทีมของคุณพัง เพราะขาดวินัยเรื่องคนเหมือนเขา จงเป็นผู้นำแบบขงเบ้งที่กลยุทธ์แหลมคมและใจคนมั่นคง ถ้าคุณอยากได้กลยุทธ์ชีวิตที่ลึกกว่าหนังสือคมกว่าหลักสูตร กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องกลยุทธ์วิถีเต๋าของเรา เพราะผมจะพาคุณ ถอดรหัสทุกสงคราม แตกทุกกลยุทธ์ชีวิต เพื่อให้คุณชนะอย่างมีแผนไม่ใช่แค่พึ่งดวง แล้วเจอกันในคลิปหน้า จำไว้ทีมที่ไว้ใจกันคือทีมที่ไม่มีวันแตก และผู้นำที่ใจนิ่งคือผู้นำที่ไม่มีวันแพ้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ